การปรับปรุงท่าเรือโบราณแห่งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ และส่งเสริมการท่องเที่ยว และความรักในถิ่นที่อยู่ของบรรพบุรุษในฝั่งตะวันตกกวาน
ก็วิถีชีวิตของคนชุมชนคนหล่ายกว๊านนะฮะ ซึ่งประกอบไปด้วยหมู่บ้านต่างๆจำนวนมากทั้งหมด6ตำบลด้วยกันนะฮะที่มีวิถีชีวิตอยู่ริมกว๊านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชุมชนที่ มีวิถีชีวิตทำมาตั้งแต่เนิ่นนานก็คือเรื่องของการตีมีดที่บ้านร่องไฮนะฮะซึ่งเป็นสินค้าที่เราสามารถส่งออกขายไป ได้หลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำปลาส้มนะฮะปลาส้มที่บ้านสันเวียงใหม่เนี่ยถือว่าเป็นโอท็อปของจังหวัดพะเยาก็ส่งไปขายหลายจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศด้วยอีกอาชีพหนึ่งก็คือในเรื่องของอาชีพการทำผักตบชวาเป็นอาชีพการจักสานซึ่งทำรายได้มากมายให้กับทุกชุมชนทุกตำบลในพื้นที่หล่ายกว๊านของเรานอกจากนั้นก็ยังมีการแกะสลักหินทรายซึ่งถือว่าเป็นเรื่องของตำนานที่มีแต่เนิ่นนานนะคะความโดดเด่นเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของวิถีชีวิตก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเยี่ยมชมว่าคนหล่ายกว๊านเนี่ย มีดีอะไรบ้างซึ่งเราจะเสนอให้ท่านได้รับชมรับฟังกันในช่วงของวันลอยกระทงค่ะ
ในโอกาสเทศกาลยี่เป็งที่จะมาถึงนะครับ ทางชาวพะเยาขออนุญาตเชิญชวน พี่น้องทุกท่านนะครับ ร่วมกัน เที่ยวงานนะครับที่เราใช้ชื่อว่าแอลลอยกระทง ชมพระจันทร์คู่ที่กว๊านพะเยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาร่วมกับ7 อบท.นะครับบริเวณหล่ายกว๊านหรือเรียกกว๊านพะเยาฝั่งตะวันตกจัดเทศกาล ลอยกระทงขึ้นมานะครับก็ชมการละเล่น พื้นบ้านนะครับของพี่น้อง7ตำบลมาร่วมกันนะครับแสดงมีการประกวดหนูน้อยนางนพมาศ มีการประกวดกระทง และที่สำคัญที่สุดครับเชิญชวนร่วมลอยกระทงซึ่งเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของชาวล้านนานะครับโดยเฉพาะบริเวณ หล่ายกว๊านหรือที่เรียกว่ากว๊านพะเยาฝั่งตะวันตกนั้น จะมีพระจันทร์ที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าวันที่ 29 ก็คือวันแรม1ค่ำพระจันทร์จะเต็มดวงนะครับก็เชิญชวนมา ชมพระจันทร์เต็มดวงที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยและร่วมลอยกระทงกันครับขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านครับ